สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ วันนี้จะมาให้ 2 เทคนิคนะครับ ที่จะทำให้ท่านไม่ต้องทานยาไปตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ ถ้าท่านอยากจะสุขภาพดีนะครับ ท่านเพียงปรับ 2 สิ่งนี้เท่านั้นนะครับ ยาที่ท่านทานอยู่นะครับ แทบจะโยนทิ้งไปได้เลย นั่นก็คือสารอาหารหรือเขาเรียกว่า nutrition ที่ท่านได้เข้าไปนั่นเองนะครับ การที่เราเลือกกินอาหารที่มีโปรตีนธรรมชาติ ไขมันดีธรรมชาติสูง ไม่เป็นอาหารเสริม แล้วแป้งต่ำน้ำตาลต่ำข้อนี้ครับทำให้สุขภาพท่านดีแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็น healthy keto นะครับทำ IF หรือว่าทาน low carb high fat diet ก็ตามนะครับ อันที่2ครับนั่นก็คือการลดการเอาสารพิษเข้าร่างกาย อาหารอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติมีโอกาสมีสารพิษทั้งนั้น ไม่เว้นแม้แต่ยาที่ท่านไม่จำเป็นต้องทานแล้วทานเข้าไปนะครับ อาหารเสริมต่างๆนะครับ มนุษย์สุขภาพดีไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมครับ อาหารธรรมชาติก็เพียงพอ โอเคครับลอง